เดี๋ยวไปทั้งบุญ
สวัสดีครับพี่น้องฟังไทยทุกผู้ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสร้าง Channel นะครับ
อ่ะเดี๋ยวเนาะครับเนาะทุกจุดทุกมองเรียบร้อย ธงเขียวโบกสะบัด ขอให้ทีมงานพิราบขาวจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
สุดยอด
ขึ้นไป ดันไปลูกดันไป
สุดยอด สุดยอดของการเดินทาง
อีลี่เลย
โอ้
สุดยอดในการเดินทาง เนียบมากมาก เบิ่งระบบข้อ
โอ้คอสุดยอด
ข้ออยากดัน แต่กะ แต่กะว่างสูงแล้วนะ
ระบบคอสุดยอดนะครับ โอ้ ยังยังคออยู่ ให้เวลาเวลาเติบได้นี่
หัวไฟแยบเปิดเรียบร้อย
ข้อดีนะครับ
หางดี
กินเวลาไปได้พอสมควรนะครับสำหรับคอน
อ่ะว่าไปเด้อทางนั้น โยนไหนละละ คอยโยกคอยเคลื่อนนะครับ ควันยังติดจางๆนะครับในน้ำเงินผืนเดียว
โอ้สุดยอดนะครับสุดยอด กินเวลาไปได้พอสมควร
ด้านซ้ายของฝาขาวแจ้งๆนะครับตำแหน่งหาง ควันกะยังติดโปรยปลาย เคลื่อนโตเขาคุมควันเจ้าของนะครับตำแหน่งหาง
ลงมานะครับ
พี่น้องเบิ้งนะครับนี่อยู่ด้านซ้ายของฝาขาวแจ้งนะครับ
ตัวนี้นะครับอยู่กลางๆจอนะครับ
ลงในช่องน้ำเงิน อ่ะพี่น้องเบิ้งนะครับในกลุ่มควันหนาๆเจ้าของนั่น
มองเลขแปดนี่ครับมองงามนะครับ
เคลื่อนโตเข้าไป
ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ อยู่กลุ่มควันขาวๆนะครับกลางจอเลยนะครับ
เบียดออกมานะครับข้างกลุ่มควันตัวเอง
ไต่ลงมานะครับ
ในน้ำเงินพื้นเดียวควันยังเตียบโปรยปลายคือเก่า เอาพี่น้องเบิ้งหัวขาวแจ้งก่อนยังไงนะครับ ที่เบียดด้านซ้ายนะครับ
นะครับแมบแมบ
เมฆขาวก่อนใหญ่เด้อท่าน
กลางจอแล้วครับสีขาวงามแล้วครับ
เขาลำเมฆบ่เขาอ่าบ่เขาลำเมฆนะครับกลางขาวแจ้งนะครับตำแหน่งหาง
เขาแล้วครับ เขาสีขาวแล้วครับ องศายังสูงอยู่นะครับเขาสีขาวแล้วนะครับ
อ่าเป็นบังไฟทีมโตอยู่เด้ออาจารย์จางนะครับนี่มาเบิ้งเนี่ย สองร้อยผ่านไป ออกมาเบิ้งน้ำกัน
สูงอยู่นะครับ เมฆขาวๆนะครับ
หัวขาวจะแจ้งนะครับตำแหน่งหาง เคลื่อนตัวเข้าไปกลางขาวแจ้ง อ่ะนี่นะครับนี่ในกลุ่มควันเจ้าของ
ใส่เนาะบังไฟไปไกลนะครับอ๋อเนี่ยครับ ขาวแจ้งๆนะครับมาควันเจ้าของ
สองร้อยห้าสิบผ่านไป
อาทิผ่านไปนะครับมองเมฆขาวๆนะครับ
อ่ะ ตัว
มองเมฆขาวๆ
ด้านขวาของกลุ่มควันดำๆนะครับ
มันแบบ หน่อยแห้งนะครับไก่แห้ง นะครับ
พี่น้องเบิ้งเมฆเท่าก้อนน้อยๆนะครับ
นะครับ
เบียดออกด้านขวา
ประมาณกลางจอนะครับ แต่ว่าสีแนมบ่เห็นนะครับ ตาเปล่าก็ค่อนข้างไกลซะเหลือเกิน
ถ้าเบิ้งก้อนขาวสงบนะครับประมาณว่าหนึ่ง
ไกลซะเหลือเกินนะครับ
อ่ะ
เมฆขาวๆนะครับ
หัวก้อนขาวเคลื่อนตัวเข้าไป
ยอดเมฆขาวๆ พาลงมาแล้ว
ฝ่าเท่านะครับฝ่าเท่า
ที่ฮอดที่ฮอดยอดไม้แล้วครับ ต่อปลายไม้นะครับ เลยปลายไม้ครับ
อ่ะชัดเจนนะครับชัดเจนตลอด
เลยปลายไม้ เลยปลายไม้แล้วครับ
ระดับปลายไม้นะครับ ต่ำลงมา เออ สามร้อยสามสิบ
สามร้อยสามสิบนะครับพิราบขาว การขึ้นถือว่าสุดยอดนะครับการลง
อ่ะ
ปรับปรุงอีกนิดนึงนะครับ
อยู่บนฐานนี่
โอเคนะครับ สำหรับที่นี่สวัสดีครับ
คนละคิวเด้อน้อง